สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งนะคะ การทำ time stamp นะคะ ขอบคุณจริงๆมากๆจากใจ แล้วก็การแชร์เรื่องราวความรักนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันเป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจนะคะ รับพลังงานไว้เป็น guideline แล้วก็พลังงานดีๆนะคะ ในทุกๆวันเพื่อที่จะได้ทำพลังใจนะคะ ของเราให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเป็นยังไงในอนาคตข้างหน้าขอให้เรามีความสุขของเราตอนนี้นะคะ คิดบวกตอนนี้สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ดี และเราก็จะได้มีภูมิต้านทานนะคะ ในการที่เราจะเสียใจหรือจะผิดหวังหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะเรามีความสุขแล้วนะคะ เราเติมเต็มความสุขในทุกๆวันแล้ว เราไม่ต้องกลัวอะไรเลย โอเค เสียใจก็คือเสียใจจบไปนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพราะว่ารักแท้รักที่ดีรอคุณอยู่ในอนาคตนะคะ ทุกๆคน โอเคค่ะ topic ของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น topic ที่ว่าใครหนอคิดถึงคุณมากมายเลยนะคะ ใครหนอคิดถึงคุณมากๆเลยตอนนี้นะคะ สามภาพให้เลือกนะคะ สับ Oracle Card แล้วก็สุ่มวาง แล้วก็เปิดหน้าไพ่ให้ทุกคนได้ โฟกัสที่รูปภาพนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ทำสมาธิให้นิ่ง ดึงดูดที่ภาพใดเลือกภาพนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไปก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูความหมายของแต่ละภาพในท้ายนะคะ ในการทำนายไพ่จบแล้วเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนนี้เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ใครเนาะคิดถึงคุณมากๆเลยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่หนึ่งนะคะ ใครหนอคิดถึงคนกองที่หนึ่งมากๆเลยนะคะ ตอนนี้มาดูซิ The High Priestess นะคะ อืม ตัวตนของคุณเป็นคนที่ ลึกลับน่าค้นหานะคะ ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ คุณน่าจะรู้ว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่มากๆนะตอนนี้นะคะ คุณน่าจะมีสัมผัสหรือว่าเซนส์พิเศษบางสิ่งบางอย่าง หรือเขาคนนั้นอาจจะมีเซนส์สัมผัสบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ส่งมาหาคุณภายในใจให้คุณได้รับรู้ว่าใครคิดถึงคุณมากๆ แล้วก็เขาคนนั้นคงจะมีความรู้สึกเหมือนกันว่า คุณรู้สึก น่าค้นหามากๆเลยนะคะ หรือว่าคุณนิ่ง คุณเงียบ คุณมีโลกส่วนตัวของคุณมากๆเลยนะคะ หรือใครคนใดคนหนึ่งก่อนหน้านี้มีการคิดซับซ้อนสับสนคิดมากนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ The Chariot คนที่เป็นทางคนทางไกลก็ได้ค่ะ คนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา เขาอยากเดินทางมาหาคุณมากๆเลยนะคะ อยากที่จะขับรถ <laughs> นะคะ มาหาคุณหรือนั่งเครื่องบินมาหาคุณอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่รักธรรมชาติชอบการเดินทางก็ได้ เป็นนักสู้นักอดทนนะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ไม่ว่าจะสูงชันนะคะ หรือว่ามีอะไรเป็นขวากหนามก็ตามนะคะ ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจที่จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ ชื่นชอบตัวคุณมากๆเลยนะคะ อยากที่จะจีบ อยากที่จะเดินหน้าไปต่อนะคะ ไม่ยอมแพ้นะคะ เป็นคนมุทะลุแล้วก็ดุดันเหมือนกันนะคะ Devil นะคะ Devil เมื่อสักครู่นี้ก็จะออกมาแล้วใช่ไหมคะ คนคนนี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขามีอุปสรรคแหละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะ อุปสรรคในเรื่องของความรัก อุปสรรคของ สถานการณ์หรือว่าระยะทางไกลอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขายังหลงเสน่ห์คุณอยู่มากๆเลยนะคะ เขามี passion ที่หลงเสน่ห์คุณ ชื่นชอบในตัวตนของคุณ และไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ อยากที่จะเก็บคุณไว้แล้วก็อยากที่จะเดินหน้าจีบ เดินหน้าต่ออยู่นะคะ Devil เป็น passion ของการหลงเสน่ห์ นะคะ เสน่หาเพรียกหาอยู่นะคะ แม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ยังคงชื่นชอบคุณนะคะ ตัดคุณไม่ขาดนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ทรงเสน่ห์นะคะ ดูมีมนต์ขลัง ดูมีมนตราต่อใจเขานะคะ ดูเป็นผู้รู้ผู้รับรู้ ผู้สื่อได้นะคะ อะไรประมาณนั้น Lover เขาตัดคุณไม่ขาดค่ะ เขาชื่นชอบคุณมากๆ เขารักคุณ เขารู้สึกว่า ตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ คุณกับเขาเป็นเหมือน เดทินีที่นำพามาเจอกันนะคะ เป็นรักแรกพบจริงๆ มีความรู้สึกเหมือนกันแต่มีความแตกต่าง เพราะฉะนั้นเขาเสน่หาคุณมาก เขาไม่สามารถตัดคุณออกไปจากหัวใจได้เลยนะคะ คุณกับเขาอาจจะ ติดต่อออนไลน์กันมาก่อนก็ได้ แล้วก็ได้มาเจอกันนะคะ พอได้มาเจอกันก็รู้สึกว่าตกหลุมรักซึ่งกันและกันมากๆ แล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดต่อใจมากๆจริงๆนะคะ มันตะลึงตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้รู้สึกได้สบตาได้พูดคุยกับคุณนะคะ รู้สึกว่าหลงเสน่ห์มากๆจริงๆ แล้วคุณกับเขาก็มีความเหมือนกัน แม้ว่าจะมีความแตกต่าง ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ อาจจะเคยมีรัก ซ้ำเศร้ามาก่อน อดีตที่เจ็บปวดสาหัสมากๆนะคะ หรือว่าหย่าร้างก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเขาไม่สามารถตัดคุณไปออกจากหัวใจได้เลยนะคะ คิดถึงคุณมากๆนะตอนนี้นะคะ Lover เป็นความผูกพันภายในจิตใจที่เขายังคง คิดถึงคุณมากมายนะคะ เสน่หาคุณอยู่ตรงนี้ อยากที่จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ยังอยากที่จะจีบ ยังอยากที่จะเดินหน้าอยู่นะ ตัวตนของคุณเป็นคนธาตุดินค่ะ ธาตุดินนะคะ คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ เป็นคนที่มั่นคงมากๆ รักเดียวใจเดียว ถ้ารักใครก็รักยาก รักธรรมชาตินะคะ เป็นคนที่เรียนรู้หรือว่าทำอะไรได้ด้วยตัวเอง มีความสุขกับตัวเองมากๆ จริงๆนะคะ ตัวตนของคุณก็มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์นะคะ ดื้อ ดื้อเงียบๆนะคะ นิ่งๆเงียบๆ แต่มีความชัดเจนในตัวเองนะคะ เอ่อ คิดยังไงก็แสดงออกแบบนั้นนะคะ รู้สึกยังไงก็พูดแบบนั้นนะคะ คุณเข้มแข็ง คุณเด็ดเดี่ยวนะคะคุณอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย ความที่คุณเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเป็นของตัวเอง มีเสน่ห์เป็นของตัวเองนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง แฮปปี้กับชีวิตโสด และผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดสาหัสมาอย่างมากมาย ทำให้คุณเข้มแข็ง แล้วคุณมีพร้อมทุกอย่างนะคะ เป็นผู้นำได้หน้าที่การงานการเงินนะคะ เขาหลงเสน่ห์คุณ The Empress คุณคือ The Empress ที่เขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ คุณเป็นคนที่พร้อมในการแต่งงานนะคะ พร้อมมีคู่ พร้อมมีบุตร พร้อมมีลูกแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่เขา คิดถึงมากๆนะคะ คิดถึงมากๆ แล้วก็หลงเสน่ห์มากๆจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะยังไง ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนหรือมีอุปสรรคอะไร เขายังคงคิดถึงคุณมากๆ แล้วก็มีคุณอยู่ภายในหัวใจนะคะ ความรู้สึกของการเฝ้ามอง การเฝ้าคิดถึงคุณ มันเป็นความผูกพัน ความสัมผัสที่ คุณน่ารักและก็เลอค่ามากๆนะคะ มีเสน่ห์เซ็กซี่ดูดีในสายตาเขามากๆนะคะ เขาไม่สามารถตัดคุณออกไปจากหัวใจได้เลยนะคะ ยังมีคุณอยู่เต็มหัวใจมากๆ แล้วอยากที่จะเดินหน้าไปต่อแบบคู่รักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ สามถ้วย เขาอยากแต่งงานกับคุณ <laughs> นะคะ เขาอยากมีช่วงเวลาที่ดีๆกับคุณนะคะ อยากเจอ อยากดินเนอร์ อยากทานข้าวนะคะ อยากที่จะมี ช่วงเวลาแห่ง กู๊ดไทม์ ปาร์ตี้ หรือว่าการได้เจอกัน การพบปะกัน เพราะฉะนั้นเขาอยากมาหาคุณ นะคะ เขาอยากเจอคุณมากๆเลย สามถ้วยมันเป็นการเฉลิมฉลองการแต่งงานก็ได้นะคะ เขามีความคิดที่อยากที่จะเดินหน้ากับคุณแบบ คู่รักนะคะ คุณกับเขาอาจจะตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอในงานปาร์ตี้หรือว่างานอะไรสักอย่างที่นัดเดทกันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์แบบคู่รักให้ได้ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ให้ได้จริงๆนะคะ นี่คือ energy ของคนกล่องที่หนึ่งนะคะ Oracle Card คุณได้ Life Purpose นะคะ Life Purpose คือเป้าหมายนะคะ นั่นคือเป้าหมายที่เขาต้องการ จุดประสงค์ที่เขาต้องการ คือการไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เขายังคงคิดถึงคุณมากๆ แล้วก็อยากเดินหน้าต่อ และนี่คือเป้าหมายที่เขาอยากมีคุณไว้ในชีวิต อยากที่จะครอบครอง อยากที่จะ มีคุณตลอดไปเลยจริงๆ มันคิดถึงแล้วก็ยังคงมี passion กับคุณมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งใดนะคะที่มันยังมาไม่ถึงเป้าหมายและจุดประสงค์ของเรานะคะ เราตั้งมั่นไว้ว่าสิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะประสบความสำเร็จได้ในทุกๆเรื่อง ถ้าคุณมีเป้าหมาย แล้วก็จิตใจที่แน่วแน่อย่างชัดเจนนะคะ นี่คือพลังงานของคนกองที่ หนึ่งนะคะ ใครเนาะคิดถึงคุณมากๆเลยตอนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น guideline นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลย ขอให้วันนี้มีความสุขมากๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราใครเนาะคิดถึงคุณมากๆเลยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สองค่ะ ใครเนาะคิดถึงคนกองที่สองมากๆเลยตอนนี้คะ หกดาบนะคะ หกดาบคนทางไกลนะคะ คนทางไกล คนทางไกลที่ไกลมาก แล้วก็มีอุปสรรคด้วย ไม่ว่าจะยังไง คนคนนี้ยังไม่ยอมแพ้นะคะ ยังคงเดินหน้าต่อ อดทน อดใจ เดินหน้าต่อ แม้จะมีอุปสรรคขวากหนามใดๆก็ตามนะคะ King of Cups ค่ะ คนธาตุน้ำนะคะ ราชาถ้วย ผู้ซึ่งมีความเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดีมากๆ friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ อัธยาศัยดี แล้วก็ เป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ นุ่มนวล อบอุ่น น่ารัก อ่อนโยน เป็นคนโรแมนติกนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะ รักธรรมชาติ นิ่งๆนะคะ อบอุ่น อบอุ่น ดูเป็นคนที่สมถะสมถะนะคะ ใจดี น่ารัก The Moon นะคะ มีความอึดอัดภายในใจ เพราะว่าคิดถึงมากๆเลยนะคะ อืม ความอึดอัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ ทั้งอุปสรรค ทั้ง บางสิ่งบางอย่างนะคะ The Moon เขาเฝ้ามอง เขาเฝ้าเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มัน เป็นในส่วนของสะท้อนภายในจิตใจนะคะ เขารู้สึกเช่นเดียว เขารู้สึกว่าคุณจะรู้สึกเหมือนเขาหรือเปล่านะคะ อืม ความอึดอัดมันเกิดขึ้นจากการที่ระหว่างคุณกับเขามีปัญหาที่ค้างคาใจกันยังไม่ได้เคลียร์กันเกิดขึ้น คุณอาจจะเดินจากเขามานะคะ เดินนิ่งจากเขามาทิ้งไว้สำหรับปัญหาแปดถ้วยนะคะ ที่มันเหมือนจะจบแต่มันยังไม่จบ ที่มันเหมือนจะเคลียร์ได้แต่มันยังเคลียร์ไม่ได้นะคะ มันเป็นอะไรที่อึดอัดอยู่ภายในใจนะคะ ทั้งอุปสรรคทั้งมีปัญหากันเกิดขึ้น คิดถึงคุณมากๆ แล้วก็เฝ้ามองอยู่ข้างหลังคุณนะคะ เฝ้าดูเฝ้าส่องคุณอยู่ นะคะ คุณอาจจะเดินจากเข้ามาตัดจบจากเข้ามานะ นะคะ ทำให้เขารู้สึกว่ามันยังรู้สึกอึดอัดอะค่ะ มันยังไม่โอเคกับความรู้สึกนี้ มันมีเรื่องที่ติดอยู่ภายในหัวใจนะคะ ที่ยังไม่ได้รับการสะสาง ยังไม่ได้รับการคุย ทำให้รู้สึกอึดอัดมากเลยนะคะ อึดอัดใจไม่สบายใจเกิดขึ้นนะ เก้าดาบนะคะ ความวิตกกังวล ความคิดมาก ความเสียใจ ถ้าเขาทำทำให้คุณเสียใจร้องไห้ นะคะ อยู่คนเดียว เหงาเศร้าอยู่คนเดียว ณ ตอนนั้นหรือว่าในเวลาในห้องนั้นนะคะ มันทำให้เขารู้สึกไม่โอเค เขาก็เลยรู้สึกเสียใจมากๆนะคะ แล้วก็ ไม่สบายใจมากๆนะคะ คิดถึงคุณนะ คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ คิดถึงปัญหาแล้วก็เรื่องราวระหว่างเรา อัศวินดาบ เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณมากๆเลยนะคะ อัศวินดาบผู้นี้ อืม ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือว่าอะไรนะคะ พร้อมใช้ พร้อมมุ่งหน้านะคะ ใช้ดาบฟาดฟันนะคะ <laughs> การพุ่งไปติดต่อสื่อสารพูดคุยการเคลียร์นะคะ ปัญหาต่างๆ คุณอาจจะได้รับแมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ เพราะว่าเขามีความอึดอัดภายในใจสูงมากๆเลยนะคะ ความอึดอัดภายในใจที่ไม่สามารถ เอ่อ เคลียร์ได้ ต้องเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้มาได้นานแล้ว สักพักหนึ่งแล้ว ระยะหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นคนคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุลมก็ได้นะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณมากๆนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่รวดเร็วกระทันหันด้วยนะคะ อย่างที่บอกคุณอาจจะได้รับเมสเสจ จากเขาอย่างกระทันหันนะคะ เพราะเขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณมากๆเลยนะคะ การเข้ามาพูดคุย เข้ามาเจอกัน มาเคลียร์กันนะคะ ปัญหาหัวใจที่มันยังคงค้างคาเรื่องราวระหว่างคนกับเขานะคะ เขาอึดอัด เขาไม่สบายใจ แล้วเขาก็คิดถึงคุณนะ Justice นะคะ เขาอยากได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ และเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันยุติธรรมเท่าเทียมกันด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้มันมีการเถียงกันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันไม่ยุติธรรมซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากเข้ามาให้มันมีความยุติธรรม เท่าเทียมกันเสมอกันซื่อสัตย์ต่อกันนะคะแล้วก็เดินหน้าไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ถ้ามันไปต่อไม่ได้เขาก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของคุณนะคะ เพราะว่านั่นคือการตัดสินใจของคุณที่เขาต้องเคารพแล้วก็ให้เกียรติมากๆนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะเรื่องราวอึดอัดปัญหาภายในใจระหว่างคุณกับเขาที่มัน ยังไม่ได้รับการเคลียร์นะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ energy ที่อึดอัดมาก The Moon นะคะเสียใจเศร้าแล้วก็เหงานะคะวิตกกังวลนะ Self love ค่ะ love yourself นะคะเขาอยากให้คุณรักตัวเองแล้วเขาก็จะรักตัวเองนะคะรักตัวเองก่อนนะตอนนี้เลยไม่ว่าปัญหานั้นมันจะยังคงค้างคาอยู่ภายในใจปัญหานั้นยังไม่ได้รับการเคลียร์รับการคุยเขาอยากให้คุณได้รักตัวเองก่อนเขาก็จะรักตัวเองก่อนเช่นกันนะคะในเมื่อวันเวลาที่เป็นช่วงจังหวะที่ใช่ที่เขาอยากที่จะเข้ามาหรือว่ามันมันใช่ละจังหวะนี้แหละที่เราจะได้คุยกันที่เราจะได้เคลียร์ปัญหากันก็จะเป็นวันนั้นวันหนึ่งวันที่ใช่ timing ของแต่ละคนนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือ energy ของคนกองที่ สองค่ะต่างคนต้องรักตัวเองนะคะณสถานการณ์ตอนนี้นะคะความเป็นไปและความเป็นอยู่ไม่ว่าสถานการณ์มันจะ ไม่ดีนะคะสถานการณ์โลกไม่ดีอย่างไรนะคะเราก็ต้องมีความสุขกับตัวเองเติมเต็มความสุขแล้วก็พลังงานกับชีวิตตัวเองให้มากๆเพราะนั่นคือมันจะผ่านพ้นไปกับอุปสรรคต่างๆนะคะด้วยพลังใจแล้วก็พลังกายของเรานะคะปกป้องแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะทุกๆคนให้ดีนะคะเพื่อที่เราจะได้ฝ่าฟันอุปสรรคสิ่งต่างๆนะคะตอนนี้ไปอย่างมีความสุขนะคะเพื่อเราจะได้มีชีวิตที่สดใสแล้วก็มีความสุขมากๆในอนาคตที่จะถึงนะคะทุกๆคนกองที่สองนะขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะฟังไว้เป็น guideline แล้วก็เป็นพลังงานนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะขอให้มีความสุขมากๆจะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่สองนะคะอ้อไม่ใช่กองที่สามนะคะกับ topic ของเราใครเนาะคิดถึงคุณมากๆเลยตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สามนะคะ ใครเนาะคิดถึงคนกองที่สามมากๆเลยตอนนี้เรามาดูซิ Hermit นะคะอืมคนที่ต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบตอนนี้หรือเปล่านะคนคนนี้เป็นคนที่ มีความรู้มีความสามารถนะคะชอบอยู่กับ มี private zone ของตัวเองชอบเรียนรู้ชอบพัฒนาตัวเองเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถนะคะอาจจะเป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำก็ได้นะคะเป็นคนที่ มีความคิดค้นหาพัฒนาอะไรสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะคะเรียนรู้แล้วก็ เป็นคนที่มี อารมณ์ของ ความนิ่งความเงียบความเป็นผู้ใหญ่ความอดทนนะคะ Hermit นะคะการเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ด้วยตัวเองเขาอาจจะมี งานหรือว่าธุรกิจการบริหารอะไรที่ต้องใช้ ความคิดแล้วก็การพัฒนานะคะ สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอเลยนะคะ อือฮึเดี๋ยวเรามาดูต่อ สิบเหรียญ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ระดับผู้บริหารอย่างที่บอกค่ะ ซี อี โอ ระดับผู้นำระดับผู้บริหาร เป็นคนที่มั่งมีพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ แล้วก็มีทรัพย์สมบัติที่มั่นคง เป็นคนที่มั่นคงอยู่แล้วนะคะ เขาต้องการอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ เป็นสิบเหรียญ เป็นความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ในอนาคต คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความสุขแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างอย่างที่บอกนะคะ หน้าที่การงานการเงิน มีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ มากมายนะคะ สามารถ support ดูแลคุณได้ อย่างที่คุณไม่ต้องลำบากเลยทีเดียวนะคะ กำลังคิดถึงคุณมากๆนะตอนนี้ และสิ่งที่เขาต้องการคือการมั่นคงในเรื่องของ อ่าครอบครัวนะคะ การสร้างอะไรที่มันมีความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งในเรื่องของอนาคต The Hangman ค่ะ คนคนที่คุณกับเขาทิ้งระยะห่างกันออกไป นิ่งๆเงียบๆนะคะ อยู่ณตอนนี้นะคะ เขาใช้ความคิด ในส่วนของ จะทำอย่างไรนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มซิคืออะไร แปดดาบ เขาต้องการอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณกับเขา มันเหมือนกับว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมันติดปัญหา มันติดกับสถานการณ์ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คิดไม่ออก แก้ปัญหาไม่ออก ความหนักใจ ความเครียด ความ ปัญหารอบด้านที่มันยังไม่สามารถที่จะ take action ได้นะตอนนี้นะคะ เก้าไม้เท้า อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ ทำให้ไม่สามารถมาหาคุณได้นะคะ ติดอยู่กับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ เก้าไม้เท้าคนคนนี้เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างมากมาย ความเจ็บปวดนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ความรักการหย่าร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ เขาผ่านอะไรมาเยอะแยะ ความเจ็บปวดเสียใจ การทำงานที่ลำบากยากเย็นในชีวิตจนกว่าจะเริ่มต้นชีวิตจากศูนย์กลายเป็นสิบนะคะ จากไม่มีเลยสักเหรียญกลายเป็นสิบเหรียญก็ได้นะคะ บุคคลคนนี้ผ่านอุปสรรคอะไรมามากมายนะคะ อาจจะมีความเป็นผู้นำสูงแล้วก็อายุมากแล้ว เพราะฉะนั้นเขา ต้องการที่จะ แม้จะมีอุปสรรคยังไง เขาก็ไม่ยอมแพ้ ยังคงสู้หลังชนฝา ยังคงไปต่อแม้ว่าเจ็บปวดแม้ว่าเสียใจนะคะ เป็นคนที่อดทนสู้กับชีวิตมากๆ และมีอุปสรรคอะไรก็ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดๆนะคะ แม้ว่าตอนนี้ต้องนิ่ง ต้องเงียบ ต้องติดกับปัญหาหลายอย่างหลายด้านที่ต้องจัดการที่จะต้องทำนะคะ แต่ก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ไม่ยอมแพ้แล้วก็ไม่หวั่นด้วยนะคะ สู้ต่อเดินหน้าต่อจนให้ได้ชัยชนะให้ได้นะคะ เป็นนักสู้ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะ คนทางไกลนะคะ อย่างที่บอก แม้ว่ามันจะมีอุปสรรคหรือปัญหาบางสิ่งบางอย่างทำให้รู้สึกว่าต้องรอคอยนะคะ ต้องทิ้งช่วงไป ต้องนิ่งไป เพราะฉะนั้นเขาไม่ยอมแพ้ เขาจะมุ่งหน้าจีบคุณมุ่งหน้าต่อไปอย่างที่จะเดินทางมาหานะคะ แล้วก็เฝ้ารอเหมือนกัน มุทะลุดุดันดื้อดึงนะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆจริงๆ เป็นนักสู้เป็นนักอดทนมากๆนะคะ บุคคลคนนี้ อึดมากๆจริงๆ <laughs> นะคะ ไม่ยอมแพ้ค่ะ ในเมื่อมีความคิดถึงมากๆแล้วนะคะ ในเมื่อมีความ ชอบมากๆ คิดถึงมากๆนะคะ ใจสู้ไม่ยอมแพ้ขนาดนี้นะคะ ก็ต้องไปต่อให้สุดใจนะคะ The Empress มาแล้วนะคะ The Empress เพราะว่าคุณคือ The Empress ของเขานะคะ คือคนที่เขาชื่นชอบมากๆ แล้วก็หลงเสน่ห์คุณมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่พร้อมทุกอย่างนะคะ หน้าที่การงานการเงินนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองค่ะ ผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะแล้วนะคะ พ่อแม่ไม่ไม่ได้ ความเจ็บปวดเสียใจในอดีตที่ผ่านมานะคะ จนทำให้คุณเข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยวได้มากขนาดนี้นะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนดูดีมีเสน่ห์แล้วก็เซ็กซี่มากๆ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง คุณสวยงามและคุณโดดเด่นมากๆในสายตาเขา เพราะฉะนั้นบุคคลคนนี้พร้อมที่จะมุ่งหน้าไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่ายังไงก็ไม่ยอมแพ้ยังอดทนอดใจรอ แม้ว่าจะมีปัญหารอบด้านบางสิ่งบางอย่างที่ทำอะไรยัง take action อะไรไม่ได้นะตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่ยอมแพ้ นะคะ ยังอยากที่จะมาเจอ The Empress คนนี้ นะคะ มาเจอสาวสวย สาวน้อยผู้นี้ หรือว่าสาวใหญ่แล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรานะคะ ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะแล้ว เราก็โตเป็นบุคคลคนหนึ่งที่โตพอนะคะ ที่จะได้แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็มีลูก เพราะฉะนั้นถึงคุณจะยังไม่ใช่คนที่ ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะ แต่คุณเป็น The Empress ไงคะ คุณเป็นคนที่พร้อมทุกอย่าง คุณไม่ได้ลำบากอะไรเลย คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง มีเอกลักษณ์ แล้วก็น่ารัก เซ็กซี่ในของตัวเอง ในแบบฉบับของตัวเอง เพราะฉะนั้นคุณไม่ขาด ไม่เหลืออะไร คุณอุดมสมบูรณ์ได้กับตัวเองมากๆ เพราะฉะนั้นเขาพร้อมที่จะจีบ The Empress คนนี้ พร้อมที่จะไปต่อกับ The F The Empress คนนี้ แล้วก็พร้อมที่จะมุ่งหน้าชน ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรใน ใน อนาคตนะคะ ตอนนี้มีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ยังอดใจรอ นะคะ เพื่อที่จะมาเจอ The Empress คนนี้ คนที่เขาชื่นชอบมากๆ แล้วก็อยากที่จะทำอะไร direction นะคะ ให้มันตรงไปตรงมานะคะ ให้มันชัดเจน ทำให้ตรงๆนะคะ อดใจรอ นิ่ง ถึงแม้จะมีอุปสรรค พร้อมฝ่าฟัน พร้อมพุ่งชน มาจีบคนนี้ทำอะไรที่มันตรงๆ แล้วก็ชัดเจนนะคะ ไม่มีอ้อมค้อม ไม่มีอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเจอใครสักคนหนึ่ง ถ้าคนคนนั้นอดใจรอเจอเราได้ อดใจที่จะสานความสัมพันธ์กับเราแบบ step by step ได้ เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นและจริงจังมากๆ มีความอดทน รู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะค่อยเป็นค่อยไปแบบไหน ไม่รีบร้อนจนเกินไป ไม่เร่งเร้าจนเกินไป ไม่ช้าจนเกินไป เพราะฉะนั้นทำอะไรที่มันตรงไปตรงมาในแบบฉบับของเขา ซึ่ง อาจจะต้องใช้เวลา เขาอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะ เพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะไปทางไหน และเขาจะต้อง มาเจอกับ The Empress ของเขาให้ได้นะคะ แล้วก็จะชัดเจนตรงๆกับคุณ เป็น The Empress ที่อยู่ในใจเขา และเขาคิดถึงมากๆนะตอนนี้นะคะ คนกล่องที่สามนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กับ การติดตามรับชมนะคะ พลังงาน Energy ของคนกองที่สาม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยวันนี้นะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะ ขอบคุณมากๆจากใจ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ